สวัสดีท่านประธานที่เคารพและอาจารย์ที่น่ารักทุกคนค่ะ และก็เพื่อนๆ พี่น้องลูกเสือที่น่ารัก พี่น้องลูกเสือเนตรนารีที่น่ารักทุกคนค่ะ เป็นดิฉันเป็นตัวแทนของกองสอง ห้องสามแล้วก็ห้องสี่ค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ยกไมค์ขึ้นลูกยกไมค์อย่าเอาหัวไมค์ทิ่มลงพื้น
เหยียบมาใกล้
เหยียบมาใกล้ๆเขาบอก
อลิสอลิสเนี่ยวันเสาร์เนี้ยมีงานนะ ไปทำกันเป้า ได้ดิที่บ้านใครอ่ะ บ้านไม้ปะบ้านไม้ว่างเป้า
โอ้โห
บ้านเขาว่าง
นายผมยาวมากนาย
กี่โมงอ่ะ ประมาณสิบเอ็ดโมงอ่ะ ได้ได้ได้ โอเคตามนี้นะบ๊ายบายกลับบ้านดี
บ๊ายบายแล้วเจอกัน
ฉากที่สองพบกับแก๊งขากล้วย
เฮ้ยอลิสวันเสาร์นี้ว่างปะ
สีเจ็บจริงๆ
วันเสาร์ วันเสาร์เราไม่ว่างอ่ะแก
ทำไมจะไปไหนหรอ
ก็เดี๋ยวเราจะไปทำในงานกับเพื่อนอ่ะ กลุ่มโมโม่กับกลุ่มไม้อ่ะ
ไม่ไปได้ปะไปเที่ยวกันเสาร์เนี้ย
แล้วแกไปยุ่งอะไรเขาล่ะ
แต่เรานัดเพื่อนไว้แล้วอ่ะ
โหยแค่วันเดียวเองนะ
ๆเออไปได้ปะ จะไปไม่ไป เพื่อนปะเพื่อนปะ เออ
ไม่ไปโดนแบนนะไปก็โดนแบนอ่ะ
เออ ไปก็ได้ ไปก็ได้
โอเคเจอกันเสาร์นี้บาย
เออไม่แบนก็สกอตก็ได้เนี่ย
อะไรวะ เฮ้ยจะทำไงดีวะ
โอ้ยอย่าหมุนไม้ลูกแม่คุณ ถือเฉยๆปกติมันก็ดังแล้วลูก มันหลุดก็หนูหมุนทำไมอะลูก แล้วใครอะนะ แม่บ้าน แม่ โอ้ยเล่นเล่นแก่เหมือนนะลูก
แก่อยู่แล้วค่ะ
โอ้ อย่าหมุนไม้อย่าเคาะลูก อ่า
แม่คะ คะ
โอ้โหพูดกับลูกลูกเพราะเหลือเกิน
แม่วันเสาร์นี้หนูขอไปบ้านเพื่อนได้ไหมคะ ไปกับใครคะ ไปกับเพื่อนในกลุ่มค่ะแม่
ไปทำอะไรคะลูก
ก็จะไปทำรายงานค่ะ
แล้วจะกลับกี่โมงคะ
นี่ใครเป็นแม่ใครเป็นลูกเนี่ย
ขออนุญาตกลับสองทุ่มนะคะแม่
โอเคค่ะมาแม่ขอทีมา
โอ้ นี่เอาชีวิตจริงมาเล่นใช่ไหมลูก แม่ที่แสนดี ใครมีตังค์บ้าง
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าไปอย่าไป มา เอาแล้วครับภาพเป็ดไซส์แหน
เฮ้ย
เฮ้ยทันเป่ามา อะไรอ่ะ
ทุกคน นี่คือตำรวจ
เดี๋ยวตำรวจก็ดีเนาะไม่เข้าชาร์จด้วย ยืนให้ เขามาเที่ยวผับก็มาจับเขา
พี่พี่ ผมว่าน้องเสื้อขาวจะเป็นลมนะ
บ้าน้องหน้าดำเฉย
ทุกคนหยุด หยุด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 
เออถ้าจับอย่างนี้ตำรวจประเทศไทยจับตัวเองก็คือจะดีเนาะ มันจะมีความสุขทั่วหน้าเลย
อายุเท่าไหร่เนี่ยมาเที่ยวผับ
สิบห้าค่ะ
ผู้ปกครองรู้หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่รู้มั้งคะ
รู้มั้งคะ
ไปโรงพัก ลง
เดี๋ยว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  แล้วคนนั้นมีบทอะไรอ่ะท่านเปาฉันอ่ะ เปิดสารได้เว้ย
เดี๋ยวถูกจับนะคะเดี๋ยวถูกจับนะคะ
ฮะ ไม่คุยก็ได้ กลัว เดี๋ยวท่านเปาประหาร จับมันไปเลยท่านเปาจับพวกมันไปเลย
ณโรงพัก
ฮะ
ณโรง
นี่เธอมาเต้นในโรงพักกันเหรอถึงว่าแหละตำรวจจับ
หนูโดนจับมาแล้วค่ะ
ยังไม่เดินไปไหนเลย
งั้นเดินก็ได้ค่ะ
ท่านเปาฉันยังยืนหน้ามืดอยู่เลยเนี่ย อ่าเดินเดินเออพาไปโรงพัก เออตำรวจโรงพักนี่ดีเนาะรถก็ไม่มีใช้ พาคนร้ายเดินเอา เอาท่านเปาเขาไปกันหมดแล้วท่านยังไม่ไปนะ เออหายตัวได้ด้วย เออเอา
ณโรงพัก
โรงพัก
ขอ เบอร์ผู้ปกครองหน่อยครับ
เบอร์เบอร์เบอร์ใครคะ
เบอร์พ่อ
เบอร์พ่อ
เฮ้ยขอเบอร์พ่อทำไมอะ
อย่าหมุนไม้แม่คุณ
ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้
เออเอา
เบอร์ปลอมอย่าเอะ
ใครไม่ให้ประหารชีวิตมันเลย โอ้โหเดี๋ยวพร้อมใจกันตอบมากเลย
ไม่ได้ขอแม่ไม่ได้
ไปก็ได้ตอนเนี้ย เร็ว
ศูนย์
คนบ้าอะไรกดนิ้วตัวเองเล่น โอ้อะไรอะไรอะไร
ให้ดีไหมอ่ะ มึงไม่สงสารกูเลย อ่ะ
อะอะไรเกี่ยวก้อยสัญญากันไง อืม เดี๋ยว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 เขายังไม่โทรเลยกลับไป เอา ออกปิดคิวตลอดเขาเพิ่งรับโทรศัพท์กัน อะไร เออเอา ตำรวจก็พูดสิ
ฮัลโหลครับ
แม่รับแทนแม่รับแทน แม่รับแทนเออ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
ลูกคุณถูกจับ
ลูกคนไหนคะ
เอา แสดงว่าแม่มันต้องมีคนอึ่งแน่ๆเลย
เออลูกคนที่สิบอะครับ
คนที่สิบ พ่อพ่อพ่อสเต็ปซิลไหม
ลูกคนถูกจับข้อหา เอ่อเข้าผับอายุไม่ถึง สิบแปด เลยโดนจับครับ เอ้ย
เร็วๆรีบพูดเถอะพ่อมันจะหัวใจวายแล้ว
เอาประกันตัวลูกคุณด้วยนะครับ
โอเค เออเนี่ยพอเขาโทรบอกมันก็ไม่มาสักทีนั่งคุยโทรศัพท์นั่นแหละ ขับรถ แม่เรา ลืมแม่กลับไปรับแม่ใหม่ ไม่ไม่ไม่ ไป ไปดิ
โบ
โอ้โห พ่อแม่ตุ๊ด พ่อมันเก๋าจังวะ เอา ยิงตำรวจซะงั้น ทำอะไรเกรงใจฉันเป่าฉันบ้าง อย่ากำหัวไม้ลูก
ลูกฉันอยู่ไหน
ลูกอยู่นี่ครับ
อลิสเนี่ยหนูบอกว่าหนูจะไปทำงานบ้านเพื่อนไงลูกฮะ
นั่นไงท่าแท้แม่มันออกแล้ว
ไปโกหกแม่ทำไมฮะ จ๋า ไอ้พวกนี้มันคือใครฮะ แล้วไหนทำรายงานเหรอลูกคะไหนรายงานคะ
ท่านเปาท่านเปาเอาแม่ไปประหารเลยไปท่านเปา
ไหนเธอบอกว่าเธอชวนมาทำงาน แม่ เปล่านะ ไหนแฟนอลิสเรียกมาหาแม่สิ
แฟนลิโด
<laughs>
แฟน
ไม่ใช่ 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 ใครก็ไม่รู้
เอา
ถามเฉย
แม่ พ่อ แม่พ่อ
คะ
หนูขอโทษ
คราวหน้ามีอะไรแอบโกหกแม่อีกไหมคะ
แม่คะ หนูขอโทษ จากใจ แม่อย่าหนีหนู หนูขอโทษ แม่หนูขอโทษจริงๆนะหนูจะไม่ทำแล้วนะหนูจะไม่ขอโทษนะหนูจะไม่ขอโทษจริงๆเลยนะแม่
อืม
ๆการแสดงชัดๆ
นะ
เบิกเครื่องประหารหัวสุนัข
แม่อุตส่าห์ให้อภัยแล้วนะ
ท่านเปาจะยืนผิงไฟหรือไงน่ะ
แม่มารับแล้วกลับบ้านเร็ว เร็วๆบอกตำรวจบ๊ายบายด้วยเร็ว
บ๊ายบายด้วย เออเก็บท่านเปา
ไว้ได้กลับบ้านแล้ว
อลิสคะคราวหน้าลูกมีอะไรลูกต้องบอกแม่ก่อนนะลูกนะ
ก็เพื่อนเขาชวนอ่ะแม่เขาบอกว่าถ้าหนูไม่ไปเขาจะไม่เล่นกับหนู
การที่ลูกชวนแม่ก็บอกลูกก็บอกแม่ได้ค่ะแม่ไม่ได้ว่าลูกแค่อย่าโกรธแม่ก็พอ
แต่หนูกลัวแม่ตีอ่ะพ่อก็โหด ดูดิ ดีนะพ่อไม่มีเสียงถ้าพ่อมีเสียงเนี่ยแม่ป่านนี้หนูหูชา
ตบตบ
พ่ออย่าทำร้ายหนู
เออเอา
พ่อ
อย่าทำร้ายลูกเดี๋ยวท่านเปาออกนะ
พ่อ พ่ออย่าชักปืนออกมา
ชักปืนด้วย
พ่อหยุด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 แม่เอาเป็นว่าหนู
พ่อเป็นยามเหรอลูก
แม่คะเอาเป็นว่าหนูขอโทษนะคะ
โอเคค่ะ
นั่นไงแม่พระของสัตว์โลกอีหลี
นั่งนะ
ค่ะก็สำหรับการแสดงของชุดที่สองนะคะก็ขอจบเพียงเพียงเท่านี้ค่ะแล้วก็คติสำหรับการแสดงนี้นะคะคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมปรบมือ อ่าชุดที่สองยืนขึ้นลูกนำไมค์มาคืนยืนขึ้นครับ ให้พี่หมูให้พี่หมู อ่าหัวหน้าชุดครับทำความรถประธานลูก ครับปรบปรบมือที่การแสดงที่สองครับอ่ะชุดสองนั่งลงลูกตัวแทนชุดที่ห้าหนึ่งคนลูกกล่าวคำชื่นชมให้กับเพื่อนครับ
พี่น้องเนตรนารีและยุวกาชาดโปรดยืนขึ้นค่ะ
อ่ะยืนครับยืนครับยกเว้นชุดการแสดงไม่ต้องยืนนะครับ
แล้วกล่าวคำชมเชยตามข้าพเจ้าสามครั้ง
ครับ
ด้วยคำว่า
ว่า
เก่งจริงๆเลย
เก่งจริงๆนะครับมือขวาลูกกำไว้ที่ใจและคอยโปรยไปที่สองและคำว่าเก่งจริงๆสัญญาณมา
หนึ่ง สอง สาม
อ่ะเก่งจริงๆอ่ะเก่งจริงๆอ่ะเก่งจริงๆอ่ะนั่งลง ชุดที่สองยืน ขวาทับซ้ายครับ ขอบคุณครับปรบมือ